กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุขุทุกคน บ่ว่าสิอยู่ภายในและก็ต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของแม่สมหวัง Channel มาพบมาพ้อกับแม่สมหวังมื้อนี้สินำพา FC มาเบิ่งพ่อวงไถนาเนาะ หลังจากมาแต่เวียกเห็นเพิ่นไถนาอยู่ต้อยต้อยอยู่เนาะ <coughs> มื้อนี้ก็สิได้มาไถนา เตรียมเมี้ยนอีกคือเก่าเนาะทุกคน เดี๋ยวสิปิ้นกล้องหลังให้ FC เบิ่งเนาะ แต่ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องแม่สมหวัง Channel นี่เด้อทุกคนเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะทุกคน โดย สำหรับคลิปนี้เนาะ ถ้าว่ามันบ่มีเนื้อหาสาระ ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อทุกคนเด้อ ไฮ่นาที่พ่อวงไถอยู่นี่เนาะ มื้อที่หลังนั้น ไถแล้วแล้ว ไถคาดหยอดเรียบร้อย แต่บาดนี้มันบ่ออก ข้าวบ่ออกเนาะทุกคน ก็เลยได้มาไถ ไถคาดสิหยอดใหม่ หมู่ไฮ่อื่น ไฮ่อื่นไถคาดนำหลัง หว่านนำหลัง ออกเรียบร้อยแล้วเนาะ ออกเบิดแล้ว ยังแต่เพิ่นสองไฮ่เรียนกันนี่แหละบ่ออก ถืกแนวเขาปลูกซื้อมา สงสัยมันตาบอดตาหยังเนาะ มันอันอับบ่ หรือว่าจังใดยังบ่ออก พวดกะละหยอดไปใหม่แล้ว ตัวเก่าก็ออก ตัวใหม่ก็ออก แล้วพอแห้งแล้วเนาะ FC สิเป็นข้าวสองแนวแล้วบาด พอแห้งแล้ว เกี่ยวตัวหนึ่งยังตัวหนึ่งแล้ว คันว่าบ่ออกเลยนี่ก็ไคอยู่แนวหนึ่ง มันจะบ่ปนกันนั่นแหละ วันนี้ก็ได้มาไถหยอดใหม่ ไถคาดแล้วจังสิไปยืมอันหยอดมาใหม่เนาะทุกคน ไถคาดก่อน จังไปยืมอันหยอดมา พ่อวงก็ใส่ส้งขาสั้นไปเลย แล้วย่างสบายเนาะ ส้งขายาวก็มี แต่บ่ยอมใส่ ใส่ขาสั้น ที่แม่นมันย่างสบายเนาะ ไถแล้วแล้ว อันนี้แหละยังอีกสองไฮ่ ยังสิมาไถอีกไฮ่นี้กับไฮ่นั้น มื้อนั้นบุญแต่ฝนตกมาก่อนเนาะ แต่แม่จันได้หยอดเบิดสี่ไฮ่นี่ ฝนตกลงมาเลยพอดีบ่ได้หยอด พอดีได้หยอดแต่สองไฮ่นี่เดี๋ยวเพิ่นบ่ออก คันได้หยอดเบิดสี่ไฮ่ ว้า แฮงเสียน้ำมันละละ ต้อย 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 อย่างนั้น ตะกี้ว่าสิซื้อเครื่องหยอดเป็นของตัวเอง <coughs> ถาม FC ไทยท่านหนึ่งว่าเครื่องหยอดอยู่ฝั่งไทยน่ะ แบบสี่ฮูน่ะถืกบ่หรือแพงวะ เพิ่นเลยตอบมาว่า 3,500 บาทอะเนาะ แต่ว่าก็ตะกี้ว่าสิข้ามไปซื้อ ถามไปถามมาว่ายังบ่จักราคาอีก เดี๋ยวเช็คให้ เดี๋ยวเช็คให้เนาะ ตั้งแต่ก่อนสงกรานต์พู้น จนเท่าเดี๋ยวนี้ยังบ่ฮู้ราคาเลย ก็เลยบ่ได้ซื้อ ได้ไปเช่าเอาของคนมาหยอดคือเก่า บ่ฮู้ว่า FC ท่านใดฮู้ราคาเครื่องหยอดข้าวแบบเกาะใช้รถไถเดินตามนี่บ่หรือบ่เนาะ ถ้าหากว่า FC ท่านใดฮู้ คอมเมนต์มาบอกแม่สมหวังแหน่เด้อเนาะ ส่วนอยู่ฝั่งลาวนี่ก็มีคือกัน แต่ว่ามัน 10,000 บาทเนาะ ราคา 10,000 บาท คันว่ามันถืกหลุดกันหลายก็สิข้ามไปซื้ออยู่ฝั่งนั้น ซื้อมาไว้หยอดปีหน้าพู้นแหละเนาะ ซื้อมาไว้หยอดปีหน้าฟ้าใหม่ เพราะว่าปีนี้บ่ได้หยอดแล้วเนาะ หยอดอีกแต่สองไฮ่สามไฮ่นี่ก็ยาแล้ว อันนี้อะ บ่ตกดอก อ้าว เจ้าสิถ่าหยอดแล้ว พูดเจ้าจังสิถ่าอีกตัวนี้นะ แล้วแต่แล้ว มายันคำกะ น่ะ ใช่กะไถอยู่แล้วไฮ่น่ะ ให้มันตากแดดได้ มันสิไปไฮ่ใหม่ เห็นบ่อยากไถ ย่านฝนตก ย่านฝนตกได้ ยังบ่ได้หยอดอีก ໃສ່ເຫຼັກສອກຕ່ອຍໆ. ດຽວໄປເອົາສຽມມາອັດທາງມັນກ່ອນເນາະ. ຕໍ່ໄຮ່ທີສອງບາດນີ້ເນາະ ໄຖໄຮ່ນີ້ແລ້ວ ແລ້ວກໍໄຖໄຮ່ຂາວໆນີ້ເນາະ ໄຖໄຮ່ຂາວໆນີ້ ແລ້ວກໍແມ່ນຄາດບາດນີ້ ຄາດແລ້ວກໍຖ້າແຕ່ຢອດບາດນີ້. ມື້ນັ້ນໄຖຄາດແລ້ວຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ຄ່ຳມາຝົນຕົກລົງມາຈົນລົ້ນໄຮ່ລົ້ນຄັນ ກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ຢອດ. ວັນນີ້ໄດ້ໄຖຄາດຄືນໃໝ່ອີກ.
แดดครับ แดดเมียงเมียง <laughs> ฮ้อน เหื่อแตกเหื่อแตน พอดีตอนมันกำลังแดดเนาะ 3 โมง 4 โมง 3 โมง 4 โมงยังแดดกล้าเติบอยู่ ก็โอเคเนาะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อทุกคนเด้อ โดยขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกกำลังแฮงเชียร์แฮงใจเนาะ ขอบคุณทุกกดไลค์กดแชร์เด้อเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามากดเบิ่งกดชมแต่ต้นจนจบเนาะ ก็ขอให้ FC ทุกท่านจงอยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง หาเงินหาคำก็ให้ได้ ให้โชคให้หมาน ให้ร่ำให้รวย เฮงๆ รวยๆ ขึ้นกว่าเก่าเนาะ นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนเด้อ FC ทุกท่านเนาะ โดย สาธุเนาะ ขอให้เฮงๆ รวยๆ ขึ้นกว่าเก่า ก็โอเคเนาะทุกคน ก็ไว้พ้อกันอีกในคลิปใหม่ สำหรับคลิปนี้ก็จะได้กล่าวคำว่าสบายดี สบายดี บ๊ายบาย